โอเคนะครับมาเจอ Back สตูดิโอเลยนะครับวันนี้ผมจะมากินโตเกียวนะครับวันนี้ฝนมันตกด้วยนะครับคุณผู้ชมเลยผม นี่ มีอยู่5นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมบอกไส้นะ อันนี้ไส้มือหยอง เดี๋ยวก็ใช่อันนี้ <laughs> ไส้มือหยองนะครับอันแรกอันนี้สองพริกเผาไส้เค็มนะครับนี่ก็พริกเผาไส้เค็มเหมือนกันนี่ก็ไส้เค็ม อันนี้ก็ ไส้เค็มเหมือนกันนะคุณผู้ชมผมสั่งไส้เค็มนะครับนี่เปิดให้ดูนะคุณผู้ชม จะน่าทานขนาดไหนคุณผู้ชม นี่พริกเผาหมูหยองนะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหม มันก็ไม่แพงน้อยนะครับแค่ละ20 บาทเองคุณผู้ชม5 อันเนี่ย20 บาทเองก็โอเคนะพอใช้ได้อยู่คุณผู้ชมเราลองกินเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยกรอบคุณผู้ชม น่าจะทำนานแล้วคุณผู้ชมแต่ก็อร่อยนะครับ แล้วก็มันก็พริกเผาหมูหยองเหมือนกันคุณผู้ชม เฮ้ย มันเขาใส่ไข่มาด้วยนะ เอาไว้ก่อนนี่ดูพริกเผา ไส้เค็มนะคุณผู้ชมมีฮอทดอกด้วย นี่พริกเผาไส้เค็มคุณผู้ชม เห็นไหม ไส้แน่นๆเลย ผมเพิ่งมาจากตลาดนี้คุณผู้ชมฝนมันตกด้วยไง ไม่ได้มาแค่นี้ อร่อย อร่อยมาก อันนี้น่าเหมือนจะเป็น เมื่อกี้ผมกินไปฮอทดอกนะครับ นี่เป็นเหมือนกับว่าเป็นแฮมอ่ะเขาบอกแฮมเป็นวงกลมใช่ไหมนี่ก็ หั่นมาแบบเอาเศษเสี้ยวมันมานิดหนึ่ง ก็ใช้ได้ครับราคา20 บาทเอง คือชิ้นสุดท้ายคุณ ดูซิชิ้นสุดท้ายอะไร อันนี้เป็นปูอัด คุณผู้ชมปูอัด แล้วผมชอบกินอะไรแบบของคาวๆชอบกินอย่างนี้ อร่อย เพราะอาหารคือผมชอบกิน ผมจิ้มเหมือนกับว่าซอสมันซักออกมา กลับซื้อใหม่บอกเลยไหมเนี่ย อันนี้เป็นไข่คุณผู้ชม ไข่ ติดอ่ะ ลองเอาออกมาให้ดู นี่คุณผู้ชมมันเป็นไข่เหมือนไข่นกกระทาใส่กับพริกเผาอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย